ตอนนี้สงครามในกาซากำลังส่งสัญญาณขยายวงกว้างมากขึ้นอีกขั้นนะครับหลังจากสหรัฐได้ตั้งกองกำลังร่วมป้องกันภัยคุกคามจากกลุ่มฮูตีในเยเมนขณะที่อิสราเอลก็จะดูเหมือนจะเปลี่ยนผ่านสู่สงครามขั้นต่อไปในกาซาหลังจากรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐได้หารือกับผู้นำและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลครับ การเปิดเผยเกี่ยวกับทิศทางของปฏิบัติการทางทหารในกาซาเกิดขึ้นในการแถลงข่าวร่วมระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของทั้งสองประเทศนะ ครับ
Good evening, everyone.
โดยรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลได้พูดถึงการเปลี่ยนผ่านสู่
In different levels of intensity according to the situation in the region.
สงครามขั้นต่อไปและ การเปิดทางให้ประชาชนทยอยกลับภูมิลำเนาทางตอนเหนือของกาซา
And soon we will be able to distinguish between different areas in Gaza. In every area where we achieve our mission, we will be able to transition gradually to the next phase and start working on bringing back local population.
Israel's operation.
ด้านรัฐมนตรี กลาโหมสหรัฐได้ย้ำความสำคัญของการปกป้อง
And I'm not here to dictate timelines
พลเรือนด้วยการโจมตีแบบเจาะจงเป้าหมาย
or terms anymore.
หรือ Surgical Operation
That's an interest that we all share,
แม้ว่าสหรัฐจะยังคงสนับสนุนสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองของอิสราเอลและการกวาดล้างกลุ่มนักรบฮามาสให้หมดไปจากกาซาก็ตาม
common interest.
ความพยายามในการโน้มน้าวให้อิสราเอลลดระดับความรุนแรงเกิดขึ้นหลังจากจำนวนผู้เสียชีวิตในกาซาสูงกว่า 19,600 คน และนี่เป็นภาพความเสียหายของบ้าน3หลังที่ตกเป็นเป้าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลนะครับโดยทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 20 คนและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก สมาชิกอาวุโสของกลุ่มฮามาสก็ได้ยื่นคำขาดให้อิสราเอลยุติการโจมตีไม่เช่นนั้นจะไม่มีการจัดการเจรจาใดๆเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนตัวประกัน
إننا كذلك نجدد التأكيد أنه لا تفاوض حول صفقة تبادل الأسرى حتى يتوقف العدوان الصهيوني بشكل كامل. وفي المقابل إننا منفتحون أمام أي مبادرة تهدف إلى وقف هذا العدوان تصلنا من الإخوة الأشقاء في قطر ومصر.
อีกด้านหนึ่งนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูก็ดูเหมือนจะไม่ล้มเลิกการทำสงครามจนกว่าจะได้รับชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จด้วยการกวาดล้างกลุ่มฮามาสนะครับการหารือของรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐกับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลได้พูดถึงบทบาทของอิหร่านที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีของกลุ่มฮูตีในเยเมนด้วยครับ
This is a battle against the Iranian axis of terror, which is now threatening to close the maritime strait of Bab el-Mandeb. This threatens the freedom of navigation of the entire world.
รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐวันนี้เดินทางต่อไปที่บาเรนและประกาศจัดตั้งกองกำลังลาดตระเวนร่วมในน่านน้ำทะเลแดง
So this morning, we've launched Operation Prosperity Guardian under the umbrella of Combined Maritime Forces and under the leadership of Task Force 153.
การจัดตั้งกองกำลังลาดตระเวนร่วมระหว่าง 10 ประเทศเกิดขึ้นในวันที่กลุ่มฮูตีใช้โดรนและยิงขีปนาวุธโจมตีเรือบรรทุกสินค้าอีก 2 ลำครับหลังจากกลุ่มฮูตีเคยประกาศเดินหน้าโจมตีเรือทุกลำที่มุ่งหน้าสู่อิสราเอลจนกว่าประชาชนในกาซาจะได้รับความช่วยเหลือมากเพียงพอ สำหรับปฏิบัติการพิทักษ์ความมั่งคั่งหรือ Operation Prosperity Guardian ก็จะทำหน้าที่คอยคุ้มกันเรือขนส่งสินค้าจากการโจมตีของกลุ่มฮูตีในเยเมนนะครับปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นความร่วมมือของสหรัฐบาเรนอังกฤษแคนาดาฝรั่งเศสอิตาลีเนเธอร์แลนด์นอร์เวย์เซเชลส์และสเปนครับ กองเรือของทั้ง 10 ประเทศนำโดยสหรัฐจะปฏิบัติภารกิจนี้ลาดตระเวนร่วมกันในน่านน้ำบริเวณตอนใต้ของทะเลแดงตรงนี้และอ่าวเอเดนนะครับทะเลแดงถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการค้าระหว่างประเทศครับคุณผู้ชมมันเชื่อมระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลอาหรับและมหาสมุทรอินเดีย การยกระดับการโจมตีของกลุ่มฮูตีตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจึงส่งแรงกระเพื่อมต่อเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้บริษัทขนส่งสินค้าหลายแห่งก็เริ่มตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือเพราะการสัญจรผ่านทะเลแดงมุ่งหน้าไปยังคลองสุเอซด้านบนมันมีความเสี่ยงเป็นอย่างมากนะครับและการเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือมันก็ยิ่งเพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มต้นทุนเพิ่มระยะเวลาในการเดินทางจนอาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิบและค่าประกันภัยสงครามพุ่งสูงขึ้นด้วยครับ
คลองสุเอซมีความยาว 192 กิโลเมตร ถือเป็นเส้นทางเดินเรือที่สั้นที่สุดเชื่อมระหว่างเอเชียกับยุโรป และช่วยลดเวลาในการเดินเรือและค่าใช้จ่ายได้มหาศาล จากเส้นทางเดินเรือเดิมซึ่งต้องแล่นอ้อมทวีปแอฟริกา กินระยะเวลาในการเดินทางกว่า 24 วัน มีระยะการเดินทางทั้งหมด 20,000 กิโลเมตร แต่คลองสุเอซทำให้ระยะการเดินทางลดลงเหลือเพียง 12,000 กิโลเมตร และลดระยะเวลาเดินทางให้เหลือเพียง 14 วัน คลองสุเอซแห่งแรกขุดขึ้นสมัยฟาโรห์เซนุเซเรสที่ 3 เชื่อมระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดงผ่านแม่น้ำไนล์ ต่อมาแฟร์ดินองส์ เดอแลแซฟ วิศวกรชาวฝรั่งเศส เป็นผู้วางแผนสร้างคลองสุเอซที่ใช้ในปัจจุบัน เชื่อมระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดง ใช้เวลาในการก่อสร้าง 10 ปี และเปิดใช้งานในเดือนพฤศจิกายน ปี 2569 คลองสายนี้เป็นหนึ่งใน 7 จุดคอขวดทางภูมิศาสตร์ที่มีความสำคัญเป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญของโลก ข้อมูลจากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐพบว่าปริมาณน้ำมันที่ขนส่งผ่านคลองสุเอซในช่วงครึ่งแรกของปีนี้อยู่ที่ประมาณ 9,200,000 บาร์เรลต่อวันหรือคิดเป็นสัดส่วน9%ของความต้องการน้ำมันทั่วโลก ส่วนก๊าซธรรมชาติเหลว 391 ล้านตันหรือประมาณ4% ของการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวทั่วโลกถูกขนส่งผ่านคลองสุเอซ รายได้จากค่าผ่านทางคลองสุเอซทำลายสถิติสูงถึง 9,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นแท่นเป็นแหล่งรายได้สำคัญของเศรษฐกิจอียิปต์ การโจมตีของกลุ่มฮูตีเริ่มส่งผลกระทบต่อการขนส่งสินค้าผ่านเส้นทางนี้หลังจากหน่วยงานบริหารจัดการคลองสุเอซระบุว่า ตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายนเป็นต้นมาเรือบรรทุกสินค้า 55 ลำเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือไปทางแหลมกู๊ดโฮปขณะที่เรือบรรทุกสินค้าอีก 2,128 ลำเลือกใช้เส้นทางเดิม MSC บริษัทขนส่งสินค้ารายใหญ่ที่สุดของโลกประกาศเลี่ยงเส้นทางการเดินเรือผ่านคลองสุเอซ ขณะที่ BP บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่หยุดเดินเรือขนส่งผ่านทะเลแดงชั่วคราว